หนิงปณิตาปล่อยภาพคู่จิ้นช่อง 7 เป็นอีกหนึ่งผู้จัดการมากฝีมือที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนิงปณิตาที่พักหลังมานี้เจ้าตัวหันมาเอาดีทางด้านของการเป็นผู้จัดละคร ซึ่งล่าสุดหนิงก็ได้ชวนเพื่อนๆและน้องๆนักแสดงมาเดินพิชิตถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับกัน ไปกันยกทีมเลยคงจะสนุกน่าดูเลยล่ะค่ะ แต่ที่ทำเอาแฟนคลับของมุกดาและเข้มนั้นฮือฮามากก็คงจะเป็นใน IG Story ของหนิงนี่แหละค่ะ ที่ได้อวดโมเมนต์ของมุกดากับเข้ม ระหว่างที่กำลังเดินขึ้นมายังถ้ำนาคา บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ และล่าสุดหนิงก็ได้อวดภาพขณะที่ทั้งสองคนนั้นเหมือนว่ามองไปที่ก้อนหินโดยทางผู้จัด มือชงของเรานั้นได้เขียนข้อความแซวเอาไว้ว่าเขาหาด้วยกันหรอ จากนั้นก็ได้ตามมาด้วยภาพของมุกดากับเข้ม ที่กำลังจับมือกันช่วยกันเดินขึ้นมา ซึ่งหนิงก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า เมื่อคุณโฉมและคุณมิตามาถ้ำนาคา โอ้ยดูแลกันดีซะเหลือเกิน น่ารักมากๆ ดูแลดีขนาดนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ไปด้วยกันจะอิจฉาหรือเปล่านะเนี่ย แต่ที่แน่ๆเลยก็คือน่ารักมากๆ แต่ละช็อตนั้นทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ น่ารักไม่ไหวเลย